เมื่อก่อนจะทรมานมาก ตอนนี้ดีขึ้นเยอะเลย หลังจากที่ใช้ตัวโอกาออยล์ตัวนี้สุดยอด
สวัสดีค่ะ ชื่อวันเจริญมั่นคงนะคะ ชื่อเล่นว่าหน่อยค่ะ อายุ 70
ครับผมเอกวิกรโคตรเพชรครับ อายุ 71 ปีนะครับ
ป้ามี เป็นเบาหวานค่ะ เป็นเบาหวานมา 20 ปีแล้ว ตอนนี้ก็ทานยาหมอ
ของผมเนี่ยปัญหาผมจะเจอก็คือ อันดับแรกเลยก็คือส่วนสมองความจำนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกเข่าพวกข้อนะครับ เวลาลุกขึ้นจะดังก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยมันเริ่มเอ๊ะทำไมเราเริ่มมีเสียงประกอบ มีสาวแล้วว่าเราอายุมากขึ้น ขับรถขับลาเนี่ยก็สมองจะมึนตึงอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็ปวดตามเนื้อตามตัวปวดมากเลยนะครับ กังวลครับกังวลมากเลยกังวลอยู่2เรื่องก็คือเรื่องแรกนี่กังวลสำหรับคนที่จะดูแลเราอย่างลูกอย่างหลานอย่างนี้ใช่ไหมครับ กังวลที่2นี่ก็คือกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย เวลาเข้าๆออกๆโรงพยาบาลบ่อยๆเนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ
ของคุณป้าก็กังวลมากเลย เพราะตัวเราไม่มี เงินอะไรเลย อาศัยบัตร 30 บาทอย่างเดียวก็ยิ่งกังวลใหญ่เลย เป็นห่วงลูกเป็นห่วงครอบครัว ว่าถ้าเราเจ็บป่วยมาเนี่ย ลูกจะทำยังไง ตัวเราไม่มีสวัสดิการอะไรอย่างอื่นนอกจาก บัตรแห่งรัฐนะคะ อาทิตย์แรกดีขึ้นค่ะ นอนหลับ อันที่สองคือเบาหวานนี่ก็จะฉี่บ่อย คืนหนึ่งหลายครั้ง พอทานเข้าไปได้ประมาณสัก2 วันก่อน 2 วันแรกเนี่ยเริ่มลุกครั้งเดียวแล้วอะเวลาเมื่อก่อนเนี่ยพอลุกเข้าห้องน้ำปุ๊บกลับมา นอนไม่หลับเลย แต่พอมาได้ทาน โอกาออยจากแฟนแล้วเนี่ย ลุกมาแล้วก็ครั้งเดียวอยู่ แล้วก็ หลับสบายต่อไปอีก บางทีโอ้โหยังไม่รู้สึกเลยค่ะ
เมื่อก่อนนี่จะแย่งกันเข้าห้องน้ำช่วงกลางคืน แต่พอมากินโอกาออยล์ลงไปแล้วเนี่ย อาการที่เราฉี่บ่อยเข้าห้องน้ำมันก็ลดลงนะครับ ความดันปกติจะเคยสูงนะครับ ตอนนี้ก็ต่ำลงมาเกือบจะปกติแล้วนะครับ แล้วก็เรื่อง ปวดข้อปวดอะไรก็ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ ครับสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ ซื้อ 1 กระปุกราคา 890 บาทนะครับ ยังได้แถมอีก 1 กระปุกนะครับ
กระปุกหนึ่งมี 60 เม็ดค่ะ กระปุกหนึ่ง60 เม็ดทานได้ 1 เดือน แต่ถ้าซื้อวันนี้ ราคาเท่าเดิม แต่แถมไปอีก 1 ขวด ทานได้ 2 เดือนค่ะ